ปปส.โชว์ผลงานค่ะ มีการแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหาชาวต่างชาติสองรายนะคะ ที่มีการลักลอบขนยาเสพติดค่ะ โดยมีการซุกไว้ในพัสดุระหว่างประเทศค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ยังมีการขยายผลตรวจยึดกัญชาได้อีกสามสิบหกกิโลกรัม
ทางเครื่องแพ็ค
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ
ตรวจครับตรวจ police police
จะมีการนำส่งไปยังประเทศอังกฤษค่ะ
สองครับขึ้นที่สอง police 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 อุปกรณ์การแพ็คครับ อุปกรณ์การแพ็คเราเคลียร์ห้องนี้ก่อน เอาห้องน้ำไป ห้องน้ำเคลียร์ ดูดิ
เคลียร์ครับ
อ่าเข้ามาถ่ายนี่กัญชาเพียบเลย
เคลียร์
กัญชาเพียบเลยครับกัญชาเพียบเลย
เปิดมาเจอกันให้ตกใจ
แพ็คเรียบร้อยครับ
โอเคเจอ
เอาบ้านเคลียร์ครับบ้านเคลียร์เคลียร์ปืนด้วยนะ
มีหนังสือเดินทางมาเลยนะ
รวบสองผู้ต้องหาชาวต่างชาติพร้อมยาเสพติดมอลลี่น้ำหนัก สองร้อยสิบ กรัม อำพรางในพัสดุระหว่างประเทศ และขยายผลพบกัญชา สามสิบหก กิโลกรัม และยางกัญชา หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม เตรียมส่งยังไปทางที่ประเทศอังกฤษ พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ เลขาธิการปปส.ร่วมแถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวต่างชาติสองราย เป็นชาวอังกฤษและชาวเนเธอร์แลนด์ พร้อมของกลางยาเสพติดคือมอลลี่ น้ำหนัก สองร้อยสิบ กรัม ซุกซ่อนในพัสดุระหว่างประเทศ และมีการขยายผลตรวจค้นที่พักอาศัยรวมสองจุด พบของกลางกัญชา สามสิบหก กิโลกรัม อุปกรณ์บรรจุหีบห่อ เครื่องซีลสุญญากาศ พร้อมเอกสารการส่งออกเตรียมส่งไปยังปลายทางประเทศอังกฤษจำนวนมาก โดยมีการอ้างสำแดงเป็นหมอน และยางกัญชาจำนวน สาม ขวด น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม โดยทางเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาพยายามนำยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต และมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในเรื่องของการครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทห้า และมีการพยายามนำออกไปนอกราชอาณาจักร ซึ่งของที่ยังมิได้ผ่านทางพิธีศุลกากร